ทุกคนอยากรู้ไหมว่า อาชีพตำรวจคืออะไร เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทำความรู้จัก และไปสัมภาษณ์อาชีพตำรวจกันค่ะ
ตำรวจคือหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายผ่านทางรัฐ เพื่อให้ประชาชนแน่ใจว่าจะมีความปลอดภัยทั้งทรัพย์สินและสุขภาพ รวมถึงป้องกันการก่อความไม่สงบ และการกระทำความผิดทางแพ่ง โดยมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย
1. รักษาความปลอดภัยพระมหากษัตริย์ พระราชินีและผู้แทนพระองค์ 2. ดูแลควบคุมและกำกับการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจตามประมวลกฎหมาย 3. ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาญา
4. รักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยของประชาชน และความมั่นคงของประเทศ 5. ปฏิบัติการใดที่กฎหมายกำหนดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและสถานีตำรวจแห่งชาติ 6. ช่วยเหลือและพัฒนาประเทศ 7. ปฏิบัติการใดเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ดิฉันนางสาวกิ่งแก้วไพรเขียว รับหน้าที่เป็นผู้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ไปสัมภาษณ์อาชีพตำรวจกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับกับผมสิบตำรวจโทสุทธิวัฒน์ไพเขียว ตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ครับ
ค่ะประกอบอาชีพนี้มากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้รับราชการมาก็เกือบจะ 4 ปีแล้วครับ
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกประกอบอาชีพนี้คะ
ทำไมถึงเลือกประกอบอาชีพนี้ก็จะได้ ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือประชาชน แล้วก็จะได้จับ ผู้ที่กระทำความผิดทางกฎหมายครับ
ค่ะและมีแรงบันดาลใจอะไรในการประกอบอาชีพนี้ไหมคะ
แรงบันดาลใจก็ได้มาจากการดูละครเมื่อสมัยก่อนตอนเด็กครับ เกี่ยวกับตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็ทำให้มีความชอบแล้วก็อยากเป็นเหมือนในตัวละคร ต่อพอโตขึ้นมาก็ได้ลองศึกษาข้อมูล ว่าตำรวจตระเวนชายแดนมีขอบเขตการทำงานยังไงบ้าง มี หน้าที่อะไรบ้าง เมื่อศึกษาดูก็ยิ่งทำให้มีความชอบขึ้นมาอีก แล้วก็เลือกลงที่จะเป็นตำรวจตระเวนชายแดนครับ
ค่ะเส้นทางการประกอบอาชีพนี้เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างคะ
การเริ่มต้นก็เราจะเริ่มต้นมาตั้งแต่เป็นนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการฝึก 1 ปี 6 เดือน เมื่อฝึกจบครบก็จะได้แต่งตั้งยศเป็นสิบตำรวจตรี ในส่วนของตัวผมเองก็เมื่อแต่งตั้งยศเป็นสิบตำรวจตรีก็ได้ลงบรรจุที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ครับ ในส่วนตอนนี้ก็ยังปฏิบัติหน้าที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในส่วนของร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 441 ครับ
ค่ะ อยากทราบมุมมองก่อนเป็นตำรวจกับหลังเป็นตำรวจต่างกันเยอะไหมคะ
ก็แตกต่างพอสมควรนะครับ เพราะว่าการฝึก นักเรียนตำรวจก็คือฝึกให้มีความอดทน ในร่าง มีร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ฝึกอดทนต่อความเจ็บใจ ฝึกให้มีความเสียสละ ฝึกให้มีความมีระเบียบวินัยมากขึ้น ก่อนลงไปปฏิบัติหน้าที่ครับ
ค่ะ ตำรวจภูธรกับตำรวจตระเวนชายแดนต่างกันยังไงคะ
ก็ไม่แตกต่างกันเยอะนะครับ เพราะว่าทั้งตำรวจ ภูธรแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนก็เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเหมือนกัน ปราบปรามผู้กระทำความผิดเหมือนกัน แต่ที่เพิ่มเติมมาของตำรวจตระเวนชายแดนก็คือ ส่วนใหญ่จะบรรจุแนว ตะเข็บชายแดน เพื่อทำหน้าที่ในการลาดตระเวน แทนทหารที่ไม่สามารถเข้าใกล้แนวชายแดนได้นะครับ เพราะว่าติดสัญญาเจนีวาที่ไทยร่วมลงนามกับฝรั่งเศส ว่าห้ามให้มีทหารเข้าใกล้แนวชายแดน ในระยะ 25 กิโลเมตร ก็เลยทำให้มีการก่อตั้งตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นมาเพื่อ ดูแลในพื้นที่นั้น แทนทหารที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ครับผม
ค่ะ อาชีพตำรวจต้องเรียนสายไหนเป็นหลักไหมคะ
ก็ สามารถเข้ามาสอบได้ทั้งสาย ตรงแล้วก็สายช่างเลยครับ สายตรงก็คือจบมัธยมปลายหรือม.6 ถ้าเป็นสายช่างก็จบ ปวช หรือเทียบเท่าม.6 ครับ ก็สามารถมาสอบได้เลย
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากแนะนำอะไรให้คนที่สนใจในอาชีพนี้ไหมคะ
การแนะนำก็คือให้น้องๆเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือ เพราะว่าส่วนใหญ่ ที่ไปสอบแล้วตกกันเยอะก็จะเป็นการ ตกร่างกาย เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ต้น ทีนี้พอสอบผ่านเราก็เพิ่งมาเตรียมหรือว่ามาเตรียมร่างกายช่วงใกล้จะสอบ ทำให้ร่างกายไม่ทัน เตรียมร่างกายไม่ทันก็เลยตกกันเยอะ
ค่ะ ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ
ครับผม